นะอะนะวะโลคาพยาธิวินาศสันติ ขอบารมีแห่งหมอชีวกโกมารภัจจ์จงประสิทธิให้ทุกๆท่านจงปลอดภัยไร้โลคาพยาธิ ขอให้โรคร้ายจงวินาศหายไป หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นบุคคลสำคัญระดับพุทธสาวก ที่ได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าสาวก อุบาสกทั้งหลายที่ปวงชนรักใคร่ สวัสดีค่ะทุกคน เราได้มาเจอศาลของปู่ชีวกหรือหมอชีวกโกมารภัจจ์ แล้วก็ได้กราบขอพรท่าน ในโอกาสนี้ก็เลยนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวท่านมาเล่าให้ฟังกันค่ะ หมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นบุตรนางสารวดี นางนครโสเภณีประจำเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ซึ่งตำแหน่งนางนครโสเภณีสมัยนั้น เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติเพราะพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง นางสารวดีตั้งครรภ์โดยบังเอิญ เมื่อคลอดบุตรชายออกมา จึงสั่งให้สาวใช้นำไปทิ้งที่กองขยะนอกเมือง เคราะห์ดีที่อภัยราชกุมารพระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารไปพบเข้าขณะเสด็จออกไปนอกเมือง จึงทรงนำมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ชื่อชีวก ตั้งขึ้นเพราะว่าท่านถามมหาดเล็กว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แล้วก็คำว่าชีวกก็คือยังมีชีวิตอยู่ โกมารภัจจ์ซึ่งหมายถึงว่าเป็นกุมารเลี้ยงดู ก็คือเป็นบุตรบุญธรรมของอภัยราชกุมารนั่นเอง เมื่อชีวกโกมารภัจจ์โตขึ้น ถูกพวกเด็กๆในวังล้อเลียนว่า เจ้าลูกไม่มีพ่อ ด้วยความมานะจึงหนีพระบิดาเลี้ยง ไปเรียนศิลปวิทยาที่เมืองตักกศิลา เพื่อเอาชนะคำดูหมิ่นของพวกเด็กในวังให้ได้ วิชาที่ชีวกเรียนก็คือวิชาแพทย์ เนื่องจากไม่มีค่าเล่าเรียนให้อาจารย์ จึงอาสาอยู่รับใช้อาจารย์สารพัดแล้วแต่ท่านจะใช้ อาศัยเป็นเด็กอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเคารพเชื่อฟังอาจารย์ จึงเป็นที่โปรดปรานของอาจารย์มาก มีศิลปะวิทยาเท่าไหร่ อาจารย์ก็ถ่ายทอดให้หมดโดยไม่ปิดบังอำพราง ชีวกเรียนวิชาแพทย์อยู่7 ปี จึงไปกราบลาอาจารย์กลับบ้าน อาจารย์ได้ทดสอบความรู้ให้เข้าป่าไปสำรวจดูว่าต้นไม้ต้นไหนว่าทำยาไม่ได้ ให้นำ ตัวยาตัวที่ว่าไม่มีตัวยานะกลับมาให้อาจารย์ดู ปรากฏว่าเขาเดินกลับมาตัวเปล่า เพราะต้นไม้ทุกต้นใช้ทำยาได้หมด อาจารย์บอกเขาว่าเขาได้เรียนจบแล้ว จึงอนุญาตให้เขากลับ หลังจากกลับมายังเมืองราชคฤห์ ชีวกได้ถวายการรักษาพระอาการประชวรของพระเจ้าพิมพิสาร หายขาดจาก พระคันธราพาธหมายถึงโรคริดสีดวงทวาร ก็เลยได้รับแต่งตั้งให้เป็นหมอหลวง พร้อมทั้งได้รับพระราชทานสวนมะม่วงให้เป็นสมบัติอีกด้วย ต่อมาหมอชีวกก็ได้ถวายสวนมะม่วงแห่งนี้ให้เป็นวัดที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย และได้ถวายการรักษาแด่พระบรมศาสดา เมื่อคราวพระองค์ทรงประชวรและถวายตัวเป็นแพทย์ประจำพระองค์อีกด้วย ตลอดชีวิตหมอชีวกได้บำเพ็ญแต่สิ่งที่ดี ช่วยเหลือผู้เจ็บป่วย และก็ไม่เลือกว่ายากดีมีจน จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าคนอื่นในทางที่เป็นที่รักของปวงชน ในวงการแพทย์แผนไทยนี้ก็ถือว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์เป็นบรมครูแห่งการแพทย์แผนไทย เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนทั่วไป หลายท่าน ที่ได้ไปเมืองกรุงราชคฤห์ที่อินเดียก็ยังได้ไปเที่ยวชมสถานที่ที่เกี่ยวกับท่านหมอชีวกโกมารภัจจ์เช่นที่ชีวกัมพวัน ซึ่งหมอชีวกโกมารภัจจ์ได้ถวายสวนมะม่วงจัดสร้างไว้เป็นวัดถวายแด่ พระพุทธเจ้าและพระสาวก ของพระพุทธเจ้าหรือภิกษุสงฆ์ในสมัยนั้น และสถานที่อีกสถานที่หนึ่งคือที่ท่านไปเรียนที่เรียกว่าเมืองตักกศิลา มี นักประวัติศาสตร์ชาวตะวันตกก็ระบุว่าเมืองตักกศิลาในสมัยพุทธกาลก็คือเมืองทาศิลาซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในแคว้นปัญจาบประเทศปากีสถาน ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นว่ากันว่าเป็นสำนักการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แต่เฉพาะด้านการแพทย์เท่านั้นแต่เป็นสำนักด้านศิลปศาสตร์อีกหลายแขนง พระราชโอรสในเมืองและแคว้นต่างๆก็ได้เสด็จไปทรงศึกษา ที่ตักกศิลานี้เพื่อเรียนศิลปศาสตร์ในสำนักของ อาจารย์ทิสาปาโมกข์นี้คือเรื่องราวของหมอชีวกโกมารภัจจ์ที่ได้บันทึกไว้ เรื่องราวนี้ที่ได้บันทึกไว้มีจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่าเองได้ความรู้ก็คือตอนที่อาจารย์ทดสอบว่าปู่ชีวกหรือหมอชีวกโกมารภัจจ์นี้เรียนจบหรือยังก็คือให้ไปหาต้นไม้ใบหญ้ามาว่า มีสิ่งไหนที่ไม่มีตัวยาหรือเภสัชสาร ปรากฏว่าปู่ชีวกท่านไปเดินหาจนทั่วก็ไม่มี นั่นหมายความว่าต้นไม้ใบหญ้าต้นพืชทุกชนิด มีโอสถสาร หรือว่ามีตัวยาอยู่ทุกชนิด เพียงแต่เราจะเรียนรู้หรือรู้จักหรือไม่เท่านั้น นี่คือเป็นองค์ความรู้ที่ได้รู้เพิ่มจากเรื่องราวนี้นะคะ ผู้เล่าเลยนำมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน และขอพรจากองค์ท่าน ให้ประสิทธิแด่ผู้ที่รับชมรับฟังทุกท่าน ให้ปลอดจากโรคาพยาธิและโรคร้ายทั้งปวง ขอให้มีความสุขกับการรับชมวิดีโอนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้สังวาลย์ชอบเล่าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ